เมื่อกี้หนูส่งพี่นัทส่งเขาประกวด
เขาก็บอกว่าลุ้นอยู่ เออนะคะแต่เขาบอกว่าอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคือรู้หมดแล้วผู้ชายแต่ว่ายังไม่รู้ว่าผู้หญิงใครจะเล่นเท่านั้นแหละ
ใช่แล้วถ้าใน เอ เอฟ หนูมองเลยนะไม่ได้แบบไอ้นี่นะก็ถ้าดู character หลายๆคนแล้วยังไม่ใช่นะ
ยังไม่ใช่นะ
ถ้าเป็นพัชชาก็ยังไม่ใช่อ่ะ
คืออยากให้เป็นนางเอกนอกนอก เอ เอฟ ใช่ไหม
อยากให้เป็นนางเอกนอก เอ เอฟ มากกว่า
คือทีแรกอะเก่งกันไว้ว่านางเอกจะต้องแบบเก่งๆก็ต้องเป็นกรีนที่กรีนติดสัญญาช่องเจ็ดอะช่องเจ็ดคือเคยเป็นนักแสดงก็ไม่รู้ว่าจะเล่นของทรูได้หรือเปล่าด้วยไง
เป็นกรีน ค่ะ แล้วอีกคนหนึ่งที่หนูนึกถึงก็เป็นน้องพันนะที่เขามาแนวนี้ตลอดเป็นผมสั้นแล้วคือหน้าเขาก็แอบหวานด้วย
นะคะแต่ที่แน่ๆหนุ่มคนนี้นะคะเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วเพราะว่าท้าบทามออกมามีในโผมีรายชื่อของเขาด้วยนะคะเตรียมเนื้อเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะมาตอบหน่อยค่ะ
เจ้าฮะ ค่ะ ค่ะไปเลยค่ะ
อ่าตอนนี้ก็จะมีผลงานซิงเกิลเดี่ยวของพวกเราทั้งสิบสองคนนะครับก็จะมีในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็คอนเสิร์ต AF8 รายการด้วยครับผมในต้นปีหน้าครับ อ่าตอนนี้เป็นของอ่าของ True ครับผมก็ได้มีโอกาสได้เข้าไป casting กับทางของครูยงนะฮะก็ ได้ casting ผ่านแล้วก็มีเวิร์กช็อปกันนะครับ รายละเอียดเท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะแล้วก็เป็นซีรีส์เกาหลีเรื่อง CoffeePrince นะครับที่ทาง True เนี่ยซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วก็จะมา make up ใหม่เป็นแบบเป็นเวอร์ชันไทยครับแต่ว่าเนื้อเรื่องนี้ประมาณเดิมนะฮะครับ รับบท ที่ทราบมาก็คือ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเวิร์กช็อปครับแล้วเดี๋ยวรอเขาเวิร์กช็อปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเขาจะบอกอีกทีนึงนะฮะ ครับ ครับผม ใช่ครับผมก็อยากเล่นนะฮะ <laughs> ก็รู้สึก ดีใจมากครับแล้วก็เป็นงาน ที่ว่าน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ใหม่ๆด้วยครับที่จะมาพัฒนาตัวเองต่อไปได้ครับผม ก็ รู้สึกทั้งกดดันด้วยแล้วก็ดีใจด้วยครับแล้วก็อยากจะพัฒนาฝีมือตัวเองด้วยครับก็จะทำให้เต็มที่ครับผม อ่าก็ช่วงนี้จะมีเวิร์กช็อปการแสดงกับโค้ช acting ด้วยครับใช่ครับก็จะฝึกไปด้วยเลยฮะแล้วก็ ใช่ครับผม
เต๋าขออนุญาตถามนะครับเรียกว่าตอนนี้เป็นกระแสเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องเก้งกวางยังไม่จบสักทีกับคชา
อ๋อเราเป็นเพื่อนสนิทกันเหมือนเดิมครับผมไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับข่าวนี้ครับเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นผู้ชายอะไรครับแล้วก็เป็นเพื่อนกันสนิทกันนี้ฮะ ครับ
คุยกันไหมครับเกี่ยวกับเรื่องราวที่ออกมาไม่จบ
อ่า ผมไม่ได้พูดคุยครับส่วนใหญ่พูดคุยพูดคุยเรื่องอื่นมากกว่าครับชวนกันไป เตะบอลซ้อมดนตรีอะไรอย่างนี้กันมากกว่าฮะใช่ครับ
แฟนคลับก็จะเชียร์เรา จับคู่กัน
อ่า แฟนคลับล่ะครับผมอ่าที่จับคู่ให้ใช่ไหมครับเขาก็คือแบบเขารักแล้วก็เอ็นดูเราทั้งสองคนนะฮะก็อยากให้แบบอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันสนิทกันแล้วก็เห็นเราดูแลแบบ take care กันอะไรเงี้ยฮะก็เป็นเพื่อนสนิทกันเขาเลยแบบชอบแล้วก็ปลื้มแล้วก็มาเชียร์ตามคอยเชียร์พวกเราครับ
และเรื่องการ
อ๋อใช่ครับผมก็ได้ยินมาเหมือนกันครับว่ามีแฟนเพจอะไรเงี้ยฮะก็รู้สึกดีใจมากแล้วมี มากกว่าหนึ่งอันด้วยครับผมก็จะพยายามเข้าไปนะครับผมก็ขอบคุณที่ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ อ่าตอนนี้ก็ มี เรียกว่าหวานใจนี่ก็คือแบบมีก็มีคุยคุยอะไรเงี้ยครับผม ใช่ครับก็ แบบคุยเล่นด้วยด้วยอะไรเงี้ยฮะ ใช่ครับ เป็นเพื่อนสนิทใช่ครับ
ที่มีกระแสออกมาก่อนหน้านี้บอกว่าเราได้เอาแฟนเราเข้าไปอยู่ที่บ้านของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ๋อไม่จริงครับไม่เคยเลยครับผม ไม่จริงครับ ไม่เคยได้ยินเลยครับใช่ครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของอ่าในบ้านมากกว่าในการอ่าเรื่องเพลงเรื่องผลงานอะไรครับ
กลัวแฟนคลับจะเข้าใจผิดไหมครับว่าเราเอาแฟนเข้าบ้านไปอยู่ด้วยกันแล้ว
อ๋อไม่กลัวครับเพราะมันมันไม่ได้เป็นความจริงแล้วก็ทางคนอื่นก็ไม่ไม่เห็นพูดอะไรนะครับก็ เขาคิดว่าไม่มีอะไรครับใช่ครับ
ข่าวเป็นเหตุข่าวเกินไปก็ไม่ดี
ขาวโอโมขาวโอโอนะคะ ก็เลย ได้รับบทนี้แหละคือลุคเขาก็ได้นะดูออกหน้าแบบผู้ชายแบบดูหน้าทะนุถนอมขาวๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครดู CoffeePrince ก็จะรู้นึกถึงบทที่แบบว่าเออเขาเขาเขาออดิชั่นเข้ามา
ค่ะ
แต่ว่าบางคนก็บอกว่าก็ขัดใจตรงที่พระเอกเนี่ยทำไมถึงเป็นน้องแม็ก
แม็กก็ได้นะ
พี่คือพี่ไม่ได้ดูแบบ CoffeePrince แบบปฏิปต่อไงพี่ก็เลยไม่รู้ว่าเอ้ย
ค่ะ
character คนนี้จะต้องเป็นยังไงออกมาเนี่ยมันมันมันใช่หรือไม่ใช่คนที่เป็นแฟนๆก็จะรู้ว่าไปโพสต์กันก็อย่างว่าต่างจิตต่างใจก็มาดูกันว่าพี่ยงกำกับเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง
ค่ะ แต่หนูเชื่อฝีมือพี่ยงนะ
อืมค่ะนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันก่อนช่วงหน้านะคะเราจะมี phone in จากคุณคุง
ค่ะนักข่าวของเรานั่นเองนะคะที่เขาจะไปงานอะไรเดี๋ยวช่วงหน้าเขาจะมาเล่ากันค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้นะคะห้ามลืม